สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ฉางอันออโตโมบิลเป็นหนึ่งในสี่ผู้นำกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศจีนที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆ ด้วยประสบการณ์ในการผลิตรถยนต์มากกว่า สามสิบเจ็ด ปี และรั้งตำแหน่งบริษัทที่มีความสามารถในการวิจัยและพัฒนา ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของอุตสาหกรรมนำหน้าแบรนด์ต่างๆในจีนอีกด้วย และล่าสุดฉางอันออโตโมบิลได้เปิดเผยราคา Deep Blue ซี สามแปดห้า รถไฟฟ้าใหม่ ซึ่งมาพร้อมเชื้อเพลิงไฮบริดและพลังงานไฟฟ้า รวมถึงรูปแบบไฮโดรเจน รวมทั้งหมด สาม ระบบการส่งกำลังไฟฟ้าให้เลือกอีกด้วย โดยฉางอัน ซี สามแปดห้า คันแรกได้ออกจากสายการผลิตอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างฉางอันและหัวเว่ย รวมไปถึง ซี เอ ที แอล ด้วย และฉางอันออโตโมบิลระบุว่ามีความตั้งใจที่จะขายรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ด้วยการเปิดตัวแบรนด์รถยนต์รุ่น Deep Blue โดยพัฒนาบนแพลตฟอร์ม อี พี เอ วัน ของฉางอัน ซึ่งอยู่ในตำแหน่งซีดานไฟฟ้าขนาดกลาง ที่สามารถแข่งขันกับ บี วาย ดี Seal และ Tesla Model สาม ด้วย สำหรับขนาดของตัวรถ ฉางอัน ซี สามแปดห้า จะมีความยาว สี่พันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ส่วนระยะฐานล้อ สองพันเก้าร้อย มิลลิเมตร สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของฉางอัน ซี สามแปดห้า จะใช้แนวคิดในการออกแบบสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า โดยจะมีกระจังหน้าแบบปิด พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ที่เพรียวบาง ทำให้รถดูมีความทันสมัยมากขึ้น และยังมีไฟหน้าแบบเมทริก พร้อมด้วยฟังก์ชันปรับแสงอัตโนมัติ และมือจับประตูแบบซ่อนอยู่ในตัวรถ พร้อมกรอบกระจกหน้าต่างแบบโครเมียม ส่วนด้านท้ายจะออกแบบให้ดูทันสมัย พร้อมกลุ่มไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ลากเชื่อมต่อกัน พร้อมมีสปอยเลอร์ด้านหลังในตัวด้วย ส่วนการดีไซน์ภายในห้องโดยสารของฉางอัน ซี สามแปดห้า มาพร้อมการออกแบบที่ดูเรียบหรู หน้าจอสัมผัสส่วนกลางแบบลอยขนาดใหญ่ สิบสี่จุดหก นิ้ว สามารถหมุนได้ สิบห้า องศา หน้าปัด Full แอล อี ดี พวงมาลัยท้ายตัด และหลังคาแบบพาโนรามิกขนาด หนึ่งจุดเก้า ตารางเมตร สำหรับขุมพลังเครื่องยนต์ มีทั้งหมด สาม รูปแบบให้เลือก เริ่มต้นที่รุ่นไฟฟ้า ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าพร้อมแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบแปด กิโลวัตต์อาว ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบสี่ แรงม้า สามารถวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง ต่อมาในรุ่นไฟฟ้า จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า พร้อมแบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์อาว ให้กำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า สามารถวิ่งได้ เจ็ดร้อยสิบสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง และสำหรับรุ่นไฮบริด จะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบสี่ แรงม้า พร้อมให้ระยะทางมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ต่อถังน้ำมัน ให้อัตราการประหยัดน้ำมันเฉลี่ย ยี่สิบสองจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนรุ่นเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน ให้กำลังสูงสุด สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า สามารถวิ่งได้ไกลกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อถัง ส่วนการใช้พลังงานในการป้อนไฮโดรเจนอยู่ที่ ศูนย์จุดหก กิโลกรัม ต่อ ร้อย กิโลเมตร อย่างไรก็ตามข้อมูลในการวิ่งอย่างเป็นทางการ หรือผลลัพธ์ยังอยู่ในระหว่างการทดสอบอยู่ในตอนนี้ และทุกรุ่นจะติดตั้งระบบขับเคลื่อนล้อหลัง รองรับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ และติดตั้งตัวควบคุมอัจฉริยะ Changan Smart Core และรองรับการอัปเดต โอ ที เอ ด้วย โดยรถรุ่นนี้มีเซ็นเซอร์มากกว่า ยี่สิบเจ็ด ตัว ทำให้สามารถรองรับการขับขี่สูงสุดระดับ แอล สี่ และรองรับ Autopilot หรือระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติได้อีกด้วย สำหรับราคาจำหน่าย Changan ซี สามแปดห้า ล่าสุดมีการเปิดเผยราคาจากฉางอันออกมา อย่างไม่เป็นทางการจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อย หยวน ถึง สองแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น บาทครับ และสำหรับกำหนดการเปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบของ Changan ซี สามแปดห้า คาดว่าจะมีขึ้นในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ในประเทศจีนก่อนเป็นตลาดแรก ส่วนการทำตลาดในประเทศอื่นๆนั้น คาดว่าแบรนด์รถยนต์ของจีนยี่ห้อนี้ จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยในเร็วๆนี้ และอาจมีการว่าจ้างงานสำหรับโรงงานประกอบรถยนต์ รวมถึงการนำรถไฟฟ้าเข้ามาขายในประเทศไทย เพื่อสร้างทางเลือกใหม่ให้กับผู้ใช้รถยนต์ด้วย ซึ่งเราคงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติม ทางทีมงานออโต้คาร์นิวจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับออโต้คาร์นิวขอบคุณครับ